มีรถเท่ๆอย่าง X-Max ทั้งทีนะครับจะอดใจไม่แต่งยังไงให้ไหว สายถักตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Swits นะครับเป็นสายพิเศษที่ทำมาจาก teflon
กดหมุน
หมุน อ่า
อ่า
มันก็จะมีล็อกของมันครับผมแล้วก็ถอดออกได้เลยใช่ครับ
ใช่ ครับนี่ไม่ได้มาจากสวิตหรือเปล่าครับ
เป็นแบรนด์ของประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแบรนด์ของประเทศไทย เท่ๆอย่าง X-Max ทั้งทีนะครับจะอดใจไม่แต่งยังไงให้ไหว วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำอะไรนอกจากจะเสริมความหล่อแล้วยังเสริมสมรรถนะทางด้านเบรกให้ดีมากขึ้นนะครับผมวันนี้เราก็เลยนำสายถักนะครับผม
ครับ
สายถักตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Swits นะครับก่อนที่เราจะไปดูคุณสมบัติของสายถักแบรนด์นี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe ในช่องพนม Channel เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทรนด์ใหม่ๆจากทางพนมเรซซิ่งของเราสวัสดีครับพบกับผมบอลนะครับผม
ครับ ผมบอยครับคงไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับสายเบรก Swits นะครับที่เพื่อนๆทุกคนเป็นเจ้าของรถ X-Max ซึ่งมีการสอบถามกันมาเยอะแยะมากมายครับสำหรับชุดสายเบรก Swits นะครับ
ครับผมว่าสายเบรก Swits มีดียังไง
บอกได้เลยว่าได้ทั้งความหล่อความเท่แล้วก็คุณภาพครับ
ครับผม ทำไมถึงฮอตฮิต
ครับผม
ทำไมเราถึงต้องมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังวันนี้เราก็เลยจะเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆที่ติดตามในช่องพนม Channel ของเรามาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสายกัน อันนี้เป็นตัวสายนะครับผม สายตัวนี้ก็จะมีขนาดพิเศษนะครับผมแล้วก็มีคุณสมบัติที่ทนทานทนทานต่อแรงกดดันมองข้างนอกจะเป็นสายถักธรรมดานะครับผมแต่ด้านในของสายที่เป็นตัวเก็บน้ำมัน
ผ่าน ครับ
จะเป็นสายพิเศษที่ทำมาจาก teflon teflon ในที่นี้ดียังไง teflon ในที่นี้ก็ทนต่อความร้อนได้ดีด้านนอกก็จะเป็นสายถักเพื่อที่จะกันเวลาสายพับ
โดนไฟไม่ไหม้
ใช่ครับถ้าเกิดเป็นสายปกติทั่วไปอาจจะแตกง่ายทนแรงกดดันได้น้อย
ครับ ครับผม
เพราะสายตัวนี้ทนแรงดันของน้ำมันเบรกได้ถึงแปดบาร์เลยนะครับ
แปดบาร์นะครับ
โดยปกติรถเล็กทั่วไปบ้านเรา
ทั่วไปก็อยู่ที่
สองถึงสาม บาร์เท่านั้นแล้วจะพูดถึงรถที่มี ซี ซี ขยับขึ้นไป
เช่นบิ๊กไบค์นะครับ
ใช่ครับก็จะประมาณ
บิ๊กไบค์
หกถึงเจ็ด บาร์นะครับผม
ครับ
แต่สายตัวนี้สามารถทนแรงอัดได้ถึง
แปดบาร์
แปดบาร์ครับผมใช่ครับเรียกได้ว่ารถขนาด
สบายสบาย
แปดร้อย เก้าร้อย พัน
หนึ่งพัน
พันสอง
ก็รับได้
ใช่ครับสามารถรับได้สบายสำหรับสายถักอันนี้นะครับผมตัวสายก็จะมีสกรีนนะครับผม
ครับ
อ่าตรงนี้นะครับ เป็น สวิต ดอท เอส เอ อี พี สามจุดสอง เอ็ม เอ็ม เอส ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง เอช แอล นะครับ ก็จะมีตลอดทั้งสายนะครับถ้าเกิดเป็นสายแท้ ไอ้ สามจุดสอง นี่คือเป็นสาย teflon ด้านในที่เราพูดถึงแล้วสายถักปกติที่ขายในท้องตลาดทั่วไปจะเป็นสายไนล่อนเฉยๆอันนั้นซึ่งแตกจะบวมน้ำมันซึม
บวมง่ายแตกง่าย
ใช่ครับ
รั่วง่าย
หน้าที่ของตัวปลดไวในที่นี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยเวลา service เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนจาน
อ่า ครับ
ครับผมสามารถปลดตัวนี้ออกได้เลยนะครับผมกดแล้วก็หมุนเล็กน้อยนะครับก็ปลดออกได้เลย
คือสะดวกสบายง่าย
ใช่ครับสะดวกสบายเวลาถอดจานถอดปั๊มสายจะไม่ห้อยตรงเตง
ครับ ใช่
ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายกับช่างมากขึ้นแล้วก็ มีช่วยส่งผลให้กับการเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนปั๊มก็ช่วยไม่ให้อากาศเข้าสายน้ำมันแล้วก็ไล่
ไล่น้ำมันได้ง่าย
ใช่ครับไล่น้ำมันได้ง่ายขึ้น
เรียกได้ว่าถอดเร็วสะดวกสบาย
ครับผมก็ช่วยให้สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองกดแล้วก็หมุนนะครับผม
อ่า กดหมุน
หมุน อ่า
อ่า
มันก็จะมีล็อกของมันครับผมแล้วก็ถอดออกได้เลย
ใช่ ครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะช่วยช่วยในเรื่องของ service ถ้าเกิดตอนใส่นะครับผมกดแล้วก็หมุนกลับไปที่เดิม
กับที่เดิมนะครับเอาลบ
เข้าล็อกครับผม
ง่ายๆนะครับจะรู้ได้ไงว่าสายเบรก Swits ที่ซื้อมาเป็นสายแท้
วิธีดูสายเบรก Swits นะครับผมว่าสายไหนเป็นสายแท้
หรือ
สายเทียม
ฮะหรือของปลอมอะไรพวกนี้
ครับผม ใช่ครับ หลักๆเลยเรามาดูที่ข้อต่อก่อนเลย ข้อต่อของ Swits ทุกข้อต่อนะครับผมจะมีสกรีนโลโก้ของ Swits
อ่า
ครับผม
ครับ
แล้ว Swits จะมีโค้ดของมัน แต่อยู่ข้างในสายนะครับผม เป็นโค้ดของ Swits ซึ่งเป็นของแท้แน่นอนหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็สามารถมาซื้อได้ที่พนมเรซซิ่งของเรา
ครับ
รับประกันได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนเพราะทางพนมเรซซิ่งของเรานั้นเป็นตัวแทนจำหน่าย โดยตรงของแบรนด์ Swits
ครับผมโดยตรงนะครับ
ครับผม ใช่ครับถ้าเกิดมาซื้อของเราก็แท้แน่นอนครับผมชิ้นส่วนข้องอนะครับผมของสายถักเส้นนี้ที่เห็นเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมอันนี้ทำมาจากอัลลอยนะครับก็มั่นใจได้เลยว่าทนทานแน่นอน ครับผม
แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา
ชิ้นส่วนข้อต่อ ใช่ครับน้ำหนักที่เบา
นะครับ
และสายสังเกตดูนะครับผมมันจะคืนรูปได้ง่ายมากครับผมตอนเราไล่ปุ๊บถ้าเกิดเป็นสายไนล่อนทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดนะครับผมเจอแรงกด
อ่า
เจอแรงอัดของน้ำมันเบรกหนักๆถ้าเพื่อนๆเคยสังเกตนะครับสายทั่วไปมันจะ มีการบวมการบวมตามสายนั่นก็ส่งผลให้กับระบบเบรก
ครับ
เบรกไม่สม่ำเสมอ เบรกอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับผมแล้วสายตัวนี้ถ้าเกิดเราหักเรางอนะครับผมด้านในจะไม่มีการแตกนะครับผมเดี๋ยวผมหักให้ดูเลยนะครับ อ่า อันนี้อ่า และมันจะคืนทรงได้ไว นั่นก็เพราะว่าด้านในมันเป็นสายที่ทำจาก teflon ไม่ใช่ไนล่อนทั่วไปครับผม
ครับสำหรับราคาที่เซ็ตของ X-Max เบรกปกติกับเบรก ABS
เราพูดถึงสายก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเป็นสายปกติที่ไม่มี ABS
ครับ
แล้วก็ไม่มีตัวปลดไว ราคาเราขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับผมอันนี้เฉพาะสายนะครับผมแล้วถ้าเกิดเป็นราคาที่มีปลดไวมาให้ด้วยแล้วก็เป็นสาย
สองพันห้าร้อย นะครับ
ABS ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม
ครับ
แต่ถ้ารวมคู่กับปั๊มบนถ้ารวมคู่กับปั๊มบนอันนี้พูดถึงสายที่ไม่มี
ก็จะต่างกัน
ABS หรือปลดไวก่อนนะครับเป็นปั๊มเบอร์สิบเจ็ดตัวที่ไม่มี ABS กับปลดไวราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะครับผม ก็คือซื้อไปก็สามารถใส่ได้เลยสายนี้ตรงรุ่นนะครับผม ตรงรุ่นในที่นี้นี่หมายถึงว่ามันจะมีสายเบรกคู่กับปั๊มล่าง
ใช่
แล้วก็ปั๊มหลังด้วยครับผม
คือจัดเซตให้เลยคือความยาว
ใช่ครับ ความยาวพอดีเลยใช่ครับ
พอดีพอดีรอๆ นะ
ไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องไปตัดสาย
ครับ
ก็คือตรงรุ่นสามารถใส่ได้เลย
เพื่อนไม่ต้องไปแบบ หาเลือกซื้อที่อื่นที่มันคือความยาวมันเฉียดจะไม่พอดีใช่เกินบ้างอะไรเงี้ย
ขาดบ้างเกินบ้างครับผม แต่สำหรับสายสวิตช์เส้นนี้ก็มีให้พอดีเลย
ครับ ครับผม
ทั้งหน้าทั้งหลังครับผม ราคาราคารวมปั๊มบนนะครับผม
ครับ
อยู่ที่ หกพันสามร้อย แล้วถ้าเกิดเป็นตัวสาย ABS ตัวสาย ABS คู่กับปั๊มราคาอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับผม
เอ่อราคานี้รวมปั๊มล่างไหมครับ
ราคานี้ไม่รวมปั๊มล่างครับ
อ่า คือก็สามารถใส่กับปั๊มเดิม
ใช่ครับสามารถใส่กับปั๊มเดิมได้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสายถักแบรนด์สวิต
ได้ นะครับ อ่า
คุณสมบัติที่เราบอกไปก็โอ้โหล้นใช่ครับ
สวิตสวิตนี่ไม่ได้มาจากสวิตหรือเปล่าครับ
เป็นแบรนด์ของประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแบรนด์ของประเทศไทยเป็นแบรนด์ของไทยของไทยเราก็มีคุณภาพดีๆออกมาเยอะของสายถักอันนี้แล้วก็คุณภาพที่ดี
อ่า ครับ
เราก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ครับ
เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่สนใจซื้อสินค้าสายถักสวิตตอนนี้ทางพนมเราก็มี
มี
จำหน่ายแล้ว
มีครบเลย
ใช่ครับทุกสาขาเลย
หรือว่าครบเซต
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เราก็มีของ X-Max ที่วางจำหน่ายแล้ว
ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเป็นรุ่นอื่นอยากให้เรานำมาจำหน่ายก็สามารถคอมเมนต์
เมนไว้
ไว้ที่ข้อความด้านล่างได้นะครับ
ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพนมชาแนลเราด้วยนะครับพนมเรซซิ่งของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม และนอกจากนี้นะครับผมสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลชาวสองล้อได้ทาง Facebook ไอ จี TikTok พนมเรซซิ่งนะครับผม และ ไลน์ แอดพนมเรซซิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ